โรตารีภาค สามสามสามศูนย์ ได้จัดการอบรมและสัมมนาใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมพิธีสถาปนานายกสโมสรร่วม โรตารีภาค สามสามสามศูนย์ ได้จัดกิจกรรมอบรมและสัมมนาครั้งสำคัญประจำปีขึ้น ณ โรงแรมหันษา เจ บี อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการอบรมภาค การสัมมนาเจ้าหน้าที่เยาวชนแลกเปลี่ยน การสัมมนาการจัดการทุนสนับสนุนมูลนิธิโรตารีภาค และพิธีสถาปนานายกสโมสรร่วมภาค สามสามสามศูนย์ สำหรับปีโรตารี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมแก่ผู้นำสโมสรโรตารี่ในภาค สามสามสามศูนย์ ครับ โดยเน้นการพัฒนาศักยภาพการบริหารงาน การดำเนินโครงการบริการชุมชน และก็การสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิโรตารี่ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิก และก็เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในแต่ละด้านครับ ไฮไลท์ของงานเนี่ยคือพิธีสถาปนานายกสโมสรร่วมภาค สามสามสามศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่แสดงถึงการถ่ายโอนภารกิจสู่ผู้นำใหม่ของแต่ละสโมสรโดยมีผู้เข้าร่วมทั่วภาคนะครับกว่า ห้าร้อย คน ประกอบด้วยนายกสโมสร เจ้าหน้าที่ภาค สมาชิกโรตารี่ และก็แขกผู้มีเกียรติครับ
บรรยากาศตลอดงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง และเปี่ยมด้วยพลังแห่งการบริการตามอุดมการณ์บริการเหนือตนเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโรตารี่
วันนี้เป็นงานพิธีสถาปนาของผู้ว่าการภาคนะครับ เราจะมีการเล่าให้รู้จักถึงเรื่องของประวัติของประธานวิสากล ประวัติของผู้ว่าการภาค และเป้าหมายภาคต่างๆ รวมถึงการช่วยผลักดันให้สโมสรในภาคสามศูนย์เนี่ยสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมของสโมสร เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมให้เกิดความยั่งยืน เราจะมีการเอ่อเรียกว่าพิธีสถาปนาร่วมของสโมสร รวมถึงจะมีการ ให้รู้กับว่าโรตารี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสับเปลี่ยน หรือส่งไม้ต่อกันระหว่างผู้ว่าการภาคปีปัจจุบันกับผู้ว่าการภาคปีถัดไป